เลือดกัน
ได้เลย
ไปกัน อ้าวเขาหายไปไหนอะ
ไปหาก่อน
ไม่ต้องหาหรอก เดี๋ยวก็รอเขาไปเนาะ
โอเค
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาทำอะไรจ๊ะ
มาตรวจเลือดกรุ๊ป A กับเลือดกรุ๊ป B ค่ะ
อ๋อไม่มีเกียวแล้วยังไม่รู้กรุ๊ปเลือดเลยชูชูชู
โอเค
ได้เลยจ้ะ ขอบคุณค่ะไปกัน ระหว่างรอมาหาอะไรกินกันก่อนนะ
ฉันขอซื้อ น้ำเปรี้ยว หน่อยนะ น้ำเปรี้ยว1 ขวดแล้วกัน
เดี๋ยวเจเจจะซื้อเป็นนม
แล้ว
พอดีต่อสุขภาพ
หนูก็จะซื้อนมอีก แป๊บนึงขอซื้อแตงโมก่อนนะ
เจเจซื้อ เล
หนูก็จะซื้ออีกอย่างเดียวก็พอแล้ว สับปะรด ให้มันมีประโยชน์หน่อย อย่าง
ทั้งหมด ตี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 100 บาทพอดีค่ะ จ่ายเป็นบัตรเครดิตนะคะ ตึ๊ดปุ๊บ เรียบร้อย ไปกัน น่าจะไปชั้นหนึ่งนะ เดี๋ยวผมถึงของให้นะครับ ขอบคุณค่ะ ว้ายแว่นตา ฟรึบถึงแล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ โอเค เห็นคิวว่ามาตรวจเลือดใช่ไหมจ๊ะ ใช่ค่ะ นี่ไอ้หนุ่มน้อย ถือของให้เขาสิ เอาได้ครับคุณหมอ เดี๋ยววัดส่วนสูงกันก่อนนะจ๊ะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ยืนไว้จ้ะ เกสูง178แล้วเธอล่ะ 160 169โอเค คนแรกเห็นคิวมาตรวจเลือดใช่ไหม เดี๋ยวส่องหูก่อนนะ โอเค ปกติดี เช็คประวัติก่อน โอเค ได้แล้ว คนต่อไป มาตรวจเลือดใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
โอเค ส่องหูก่อน หูปกติดี เดี๋ยวไปชั้น2เลยนะจ๊ะ แต่มาตร
ค่ะ
วจก่อน ไปกันหมี่เกี๊ยว
ได้เลย
สวัสดีครับ เชิญสแกนตัวก่อนนะ
พี่หนูขอแซงก่อน
โอเค หยุดรองเท้าตรงนี้สิ โอเค มาทางนี้เลย ใส่เสื้อตรงนั้นมาด้วย สีเหลืองกับสีม่วง
อยากได้สีม่วง
อ้าว เสื้อฉันหาย เสื้อลูกเราหายแป๊บนึงนะ
เฮ้ยมันอยู่ในนี้
อ้าว อยู่ในนี้เหรอ อ้าว เพิ่งรู้ อุตส่าห์ไปหาเสื้อสำรองมา เอากระเป๋าวางก่อน ไป เอาของบนหัวออกด้วยนะครับ โอเค เอาคนนี้ตรวจก่อน คุณนั่งได้ครับ โอเค คนน้องนี่ กระดูกเนี่ย มาตรวจเลือดใช่ไหมแต่ว่าคุณมีปัญหาเรื่องกระดูก อ๋อ โอเคค่ะ ให้นั่งวีลแชร์ไปประมาณ2 เดือนนะ คุณพี่ คนพี่ไม่มีปัญหา เพราะเคยแขนหักมาแล้ว กระดูกก็ดี อ้าว พนักงานมาเข็นเขาก่อน อ้าว ทุกคนน้องหมี่เกี๊ยวอะ ฟังนะ โหอุตส่าห์ทำละครทุกคน โอเคไปกัน เจเจต้องรักหนู โอเคไปชั้นสองกันเลย ถึงแล้ว ไปตรวจเลือดกัน สวัสดีค่ะ อ๋อคุณนั่งวีลแชร์เหรอคะ เช็คประวัติมาแล้วนะคะ คุณมีเรื่องกระดูกซ้ายนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว ขออนุญาตนะคะ169 178โอเคค่ะ เดี๋ยวให้คนน้องนะคะ ใช้อันนี้เดินนะคะ อันนี้วิวแชร์ให้เด็กผู้ชายคนนี้นั่งแล้วกันนะ โอเคผมเอาอันนี้มาให้ พี่นะ โอเคครับ ไปกันอ้าว ฟี่อุ้ย อ่ะห้องตรวจเลือดอ้าวอยู่ไหนอ่ะอ้าวอ้าว อ้าว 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 โอเคค่ะเดี๋ยว เอาของเก็บก่อนตรงนี้ นั่งก่อนนะคะ ชี ดิดิ โอเค คนนี้เรียบร้อย อุ้ย จะฉีดให้หมอ ฉีดโอเคค่ะ เช็ดก่อน ทั้งสองคนนะคะ เดี๋ยวหมอดูก่อนนะ ถือไว้ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูผลได้เลยนะคะ กลับได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปะหมี่เกี๊ยวไปกัน โอเค ผลตรวจออกมาแล้วนะคะว่า คุณน้องเนี่ย เลือดกรุ๊ป A ส่วนคุณพี่เลือดกรุ๊ป B มันเป็นเพราะเลือดกรุ๊ป B ใช่ไหม
เยอะ
โอเคนะคะเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องเกี๊ยวอีด้วยน้องหมี่เกี๊ยวด้วยค่ะ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย